ในช่วงหน้าฝน สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือปริมาณน้ำฝนที่มีมากเกินไป ปริมาณน้ำฝนที่ตกมาก ตกบ่อย ก็จะทำให้แปลงผักของเราเกิดสภาพชื้นแฉะ หรือเกิดน้ำท่วมขังได้ ถ้าเราแก้ไขปัญหาในแปลงไม่ทัน หรือไม่ได้เตรียมการเอาไว้สำหรับการระบายน้ำออกจากแปลงผักได้อย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้เกิดความเสียหายของพืชผักในแปลงได้ ถึงแม้ว่าในพื้นที่อาจจะไม่มีน้ำท่วมขัง แต่ถ้าฝนตกติดต่อกัน สองถึงสาม วัน เราก็ควรระวังโรคที่จะตามมากับฝนด้วย โรคหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นบ่อย แล้วก็พบกันบ่อย ก็คือโรครา ซึ่งโรคราเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆส่วนของพืช พืชหลายๆชนิดเมื่อเป็นแล้วจะมีการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว เพราะตัวสปอร์ของเชื้อราสามารถปลิวไปกับลมได้ หรือแม้แต่การไหลไปกับน้ำในช่วงที่มีฝนตกลงมา หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็สามารถเป็นตัวนำพาเชื้อโรคออกจากพื้นที่ ทำให้เกิดการแพร่กระจายในแปลงอื่นๆได้ โรคราที่เราพบกันบ่อยมีหลายชนิด เช่น ราน้ำค้าง โรคราเน่าคอดิน โรคใบจุด โรคราสนิมขาวในผัก หรือโรคเหี่ยว ในคลิปนี้ผมจะนำข้อมูลที่เกี่ยวกับโรคราน้ำค้าง จากนักวิชาการต่างๆ มาเล่าสู่กันฟัง รวมถึงการป้องกันและแก้ไขในการเกิดราน้ำค้าง ซึ่งอาจจะเป็นแนวทางของการแก้ไขได้ มันอาจจะไม่ใช่วิธีแบบนี้แบบเดียว ซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่เราควรจะต้องศึกษาเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับพืชผักผลไม้ที่เราปลูก ลักษณะอาการเนี่ยที่เราจะเห็นได้ง่ายคือ ใบจะเป็นจุดละเอียดสีดำอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆในด้านใต้ใบตรงจุดเหล่านี้จะมีราสีขาวอมเทาอ่อนคล้ายผงแป้ง ใบที่อยู่ตอนล่างๆจะมีแผลเกิดขึ้นก่อน แล้วลุกลามไปยังใบที่อยู่สูงกว่า ใบที่มีเชื้อราเป็นกลุ่มๆกระจายเต็มใบ จะมีลักษณะใบเหลืองและใบจะร่วงหรือแห้ง ในเวลาอากาศไม่ชื้นก็จะไม่พบผงแป้ง แผลก็จะแห้งเป็นสีเทาดำ การแพร่ระบาด เชื้อราสามารถแพร่ระบาดได้ตั้งแต่ระยะต้นกล้าจนถึงระยะเจริญเติบโตเต็มที่ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายมาก เพราะจะทำให้ใบเสียหายพืชจะเจริญเติบโตช้า แต่โรคนี้ไม่ได้ทำให้ต้นพืชตาย แต่ก็ทำให้น้ำหนักและผลผลิตลดลง เพราะต้องตัดใบที่เป็นโรคทิ้ง การป้องกันและการกำจัดเราสามารถฉีดพ่นด้วยสารชีวพันธุ์ที่ป้องกันการเกิดเชื้อรา เช่นสารไตรโคเดอร์มา สลับกับบาซิลัสซับทิลิส หรือ บี เอส ซึ่งจะใช้ได้ตั้งแต่ระยะต้นกล้าไปจนถึงระยะการเจริญเติบโต และสามารถฉีดพ่นด้วยสารกำจัดเชื้อราแบบสารเคมี ซึ่งสารเคมีเนี่ยมีวางขายอยู่ตามร้านเคมีการเกษตร เราสามารถขอคำปรึกษาจากทางร้านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เหมาะสมกับพืชที่เราปลูก เพราะยาที่เป็นสารเคมีบางอย่างที่มีทองแดงเป็นองค์ประกอบ เราไม่ควรฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาที่เป็นต้นกล้า เพราะจะทำให้เกิดพิษกับต้นกล้าของเราได้ และพืชผักแต่ละชนิดจะมีรายละเอียดในการป้องกันอาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นจึงควรขอคำปรึกษาจากทางร้านขายเคมีการเกษตรด้วย และยังสามารถป้องกันในรูปแบบอื่นๆด้วย เช่น เราต้องมั่นใจว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราเอามาปลูกไม่มีเชื้อรา หรือต้องป้องกันกำจัดเชื้อราที่จะมาจากเมล็ดก่อน ไม่ควรปลูกพืชซ้ำๆกันในพื้นที่ที่มีการระบาดก่อนหน้านี้ ควรปลูกพืชหมุนเวียน และควรจัดระยะห่างของการปลูกพืชให้เหมาะสม ให้มีระยะห่างอย่าให้แน่นมากเกินไป นอกจากนี้ควรเก็บทำลายเศษซากพืช หรือพืชที่งอกเองเอาออกให้หมด มีการเตรียมแปลงปลูกอย่างเหมาะสม ไม่รีบปลูกจนเกินไป เพื่อป้องกันการระบาดของโรค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ